เอา พากย์เสียงครับผม เป็นหยังก็ลาบสุก เฮ็ดไก่หันเฮ็ดกับข้าวนะครับผม มาเฮ็ดเวียก <coughs> ลาบสุกมื้อนี้ อย่ามากินดิบหลาย <laughs> ขี้กระตึกตั๊ว <laughs> ทีแรกก็สิอ่าน เอ้ย แนะนำตัวกัน สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมจารย์ส้ม ห่อกลับบ้านคือเก่านะครับ มื้อนี้มาเฮ็ดลาบสุกนะครับ นี่ เนื้อเฮาก็ไปซอยอย่างดี เอาเพี้ยลงมาคั่วใส่ นี่ ทีแรกก็ว่าสิเฮ็ดอัน <laughs> ก้อยลอยเลือดนั่นล่ะวะ <laughs> เนื้อบ่งามปานใด ก็เลยกินสุกซะ นี่ ใส่อันเพี้ยลงไปคั่วให้มันสุกจักหน่อย พอได้เปลี่ยนสี อย่าไปสุกแฮงหลาย มันสิอันหัด มันสิแข็ง มันสิหยาบ นี่ พอเปลี่ยนสีนี่ละ นี่ก็ใส่บักเผ็ดลงไป น้ำมันไหลเฮาก็ตักออกนี่ คั่วมันสุกส่ำนี่ก็ใส่บักเผ็ด ผงชูรส ข้าวคั่ว หัวหอม ส่ำนั่นละ น้ำปลา แล้วก็บีขมๆ จักหน่อย ส่ำนั่นนี่ ใส่ข้าวคั่วลงไป ผู้ใดสิใส่บักนาวก็อย่า ก็แล้วแต่ ผู้ใดมักส้มก็ได้ นี่ก็ใส่น้ำปลาลงไป เนี่ย ใส่บีจักหน่อย เพื่อความเข้มข้น แล้วก็อำลำจักหน่อย ผู้ใดมีบีแท้ก็ โอ้ย แฮงคักแล้ว อันมันเบิดซื่อๆ เอา ซอยหอมกันจิกๆๆ เลยบัดนี้ เฮ็ดเวียก <laughs> เนี่ย โอ้ กล้องก็บ่ได้เซ็ต <laughs> อาฟาดนั่นนี่ <laughs> เอาก็อย่ามาดอก <laughs> เนี่ย แซ่บคือเก่า เอา ซอยหยิกๆๆๆ ลงไป นี่ เอา นี่ อันเป็นต้นใหญ่ๆ เขียวๆ อันบ่แม่นหอมเนี่ย บักถั่วเด้ อย่าไปใส่เด้ <laughs> เอาไปกินกับ นี่ แล้วก็คนส่ำนั่นล่ะ ซิมเบิ่ง นี่ เฮ้ย เนี่ย กับข้าวมันฮ้อนต้วยเอาเว้ย เบิดส่ำนั่น นี่ครับผม เฮ้ย เนี่ย มันคันเฮาคั่วน้อยๆ เอา เฮ็ดเวียก <laughs> โอ้ ไหล